แนมฝนนำย้อยแดดอ่อยอ่อย ยามมือแลงเอ้า น้องคำแพงคือสิกลุ้มใจสับสน ถ้า ก่อนลา เอ้าถ้าถ้าถ้าก่อนลาเอ้า ถ้าอาย อีกบ่โดน จะกลับมาหน้ามนอย่ามองมนได้หู
โอ้ยเนาะ ข่อยยกแค่มาแต่ก่อไผ่ก่อพุ่นมาอยู่ก่อไผ่หลังวัดนี่เจ้ายังตามข่อยมาอยู่
ข่อยอีไปเที่ยว
โอ้ยมื้อหน้าปีนข้ามกำแพงไปวัดดีกว่ามั้ง
มื้อนี้เงินเดือนออกเป็นบ่
เงินเดือนออกมันเป็นหยังเด้อเนี่ย
ก็อย่างว่าข่อยอีไปเที่ยว เบิ่งสุด
ป้าโถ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 โอ้อย่าไปเที่ยว
ฮันแล้ว
โอ้ ไร้สาระ เจ้าสิไปเจ้าก็ไปเจ้าสิมาอยากนะมึงข่อยเลย
เดือนหนึงได้ไปเที่ยวเที่ยนึงมันต้องไปนำกัน
เจ้าอีไปเที่ยวไหนเจ้า
ค่อยไปเที่ยวห้างสรรพสินค้า
โอ้ ไปก่อนมื้อนี้เดี๋ยวมื้อหน้าข่อยพาไปนำไปดอก
ไปมือหน้าได้จังไดเงินใส่มือนี้ได้มือเดียวนึง
เอาแล้วมื้อหน้าเด้
เงินเบิดแล้ว
เงินเดือนแม่มหนึ่งใส่ได้มื้อเดียว เอา เบิดขวดน้อยขวดนี้ก่อนไว้ขวดสิบห้าไป
เบิดขวดน้อยคนนี้เจ้าก็แอะละเน่ก่อนพอดี
โอ้ยจำนี่มันบดสะทบสะท้านบุญมาข่อยยังข่อยหรอก
เบิดคนนี้มันบ่
เออเบิดขวดเนี่ยข่อยพาไปนะ
เบิดคนนี้บ่ที่พาค่อยไปนะ
เออเบิดขวดนี้ละ
เบิดคนนี้เนาะ
เออเบิดขวดนี้สิพาไป
บ่ทันใจวะ เบิดคนนี้คนน้อยเนาะที่พาค่อยไปนะ
เออเบิดขวดนี้ละสิพาไป
เบิดคนนี้
เออ แม่น เบิดแล้วก็ไปต้องไปเลยไป
ที่ไปใส่
ก็พาเจ้าไปห่างเนี่ย
มวนป่านนี้ไปหาสแต็กเด้ โย โย
ได้ได้ได้
โย
หยุดหยุดหยุด บ่ไปแล้วบ่ห่าง
ห้างอีหยัง
ห่างสรรพสินค้า
ค่อยบ่ฮู้จักหรอกห้างสรรพสินค้านะ
อ่ะ
ค่อยฮู้จักแต่ นาหาร
ในการนะ เออ